สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ จะมาชวนทุกคนทำเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนค่ะ อัญชันน้ำผึ้งมะนาวและอัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดานะคะ มี 2 สูตรค่ะ ได้เย็นๆสักแก้วเนี่ยรับรองชื่นใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ อัตราส่วนผสมทั้งหมดจะอยู่ในช่องคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ ก็คือน้ำอัญชันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณสัก 500 มิลค่ะ วันนี้ซันจะใช้เป็นดอกอัญชันตากแห้งนะคะ หรือถ้าใครมีดอกอัญชันสดก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เราจะต้มไปจนกว่าดอกอัญชันจะมีสีซีดนะคะ หรือน้ำอัญชันมีสีเข้มขึ้นค่ะ ซันต้มมาประมาณ 5 นาทีจนได้สีเข้มที่พอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยกลงไปกรองเลยค่ะ เราจะกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ จากนั้นตั้งทิ้งไว้นะคะ รอให้เขาอุ่นลงสักนิดค่ะ สูตรแรกที่เราจะทำก็คือน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เราจะใช้น้ำอัญชันประมาณ 1 ถ้วยตวงค่ะ เกลือป่นนิดเดียวแค่ปลายช้อนนะคะ น้ำผึ้ง 20 ml ค่ะ หรือถ้าใครชอบหวานก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สังเกตนะคะ พอเราเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ จากเดิมที่น้ำอัญชันของเราจะสีออกฟ้าๆ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นสีม่วงสวยเลยค่ะ เทใส่แก้วแล้วก็เติมน้ำแข็งแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แก้วที่2ก็จะเป็นน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปประมาณ 50 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นแค่ปลายช้อนค่ะ น้ำผึ้ง 40 ml ค่ะ พยายามคนให้ละลายนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเขาจะมีความหนืดนิดนึงค่ะ จากนั้นเติมโซดาลงไป 100 ml ค่ะ เทใส่แก้วประมาณสักเศษ1/3ของแก้วนะคะ ที่เหลือก็ใส่น้ำอัญชันลงไปให้เต็มค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานเป็นชิ้นบางค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนของเรา สามารถทำเองง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ หรือสูตรนี้ถ้าใครจะทำขายก็ได้นะคะ รับรองลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ